เคยพาไปดูแต่ตอนทำงาน วันนี้นัทจะพาทุกคนมาดูว่าสภาพตอนเลิกงานนัทเป็นยังไงบ้าง เสร็จงานแล้ว กลับบ้านค่ะพี่พร
ครับ
เจ็บมาก โอ๊ย เจ็บแบบ ที่เราเหมือนทำคอร์สที่เรา แล้วรองเท้าคู่เนี้ยสวยมากแต่ โอ๊ย ทุกหยาดเหงื่อทุกบาทแลกมาด้วยเลือดก็คือเล็บหัก มึงเล็บหักจริง คู่ 4-5 หมื่น เดี๋ยวแต่คู่ที่เราชอบใส่สุดๆจริงๆนะคะ นี่ค่ะ รองเท้าแตะ The best แล้วจะบอกเลยนะไอ้ทรงที่แบบรวบตึงดูสวยๆอะ แลกมากับไมเกรนนะคะให้ทราบไว้เลย เวลาเสร็จงานปุ๊บนะจะรีบถอดร่างไปให้เร็วที่สุดเพราะ ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันสวยว่ามันเป๊ะมันคือความทรมานทั้งรองเท้าทั้งผมและชุดสูทแบบว่า 3-4 หมื่นใส่ถ่ายรูปอย่างเดียวพอชุดที่ใส่บ่อยจริงๆคือชุดที่ซื้อมาจากตลาดนัดแบบใส่เดี่ยวแบบผ้าโง่ๆอัดซิมอ่ะนึกออกปะเฮ้ยแล้วฉันทำคลิปแฉตัวเองทำไมวะเนี่ยคือนะจะไม่ยอมแบบทนใส่ชุดนี้จนถึงบ้านแน่นอนนะก็เลยจะมีการทำการแสดงมายากล ท่านจีโร่เด็ก ทาดา คือเราต้องสามารถเปลี่ยนชุดบนรถได้นะคะพี่พลคะพี่พลตกใจมากตอนเห็นหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถ
ครับ ธรรมดาครับ ไม่ตกใจครับ
ชินแล้วเนาะ
ชินนะครับ
ก็คือแก้ผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถอะเกือบทุกวันอย่าคิดนะคะว่าดิฉันจะนั่งบนรถแบบนี้รู้ไหมว่า ชีวิตจริงเรานั่งกันยังไง เย้ สบายสุดๆหลายคนอาจจะช็อกนะคะเพราะไม่เคยเห็นแต่นี่มันคือมุมจริงๆอยากให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้นเพราะปกติก็ พาไปดูแต่ตอนทำงานเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนเสร็จงานเนี่ยอยู่ในสภาพไหน ถึงออฟฟิศแล้วค่ะมา แกสภาพฉันเห็นป้ามากเลยอะจากเมื่อกี้ที่แบบยังดูเป็นแบบว่าในทานตอนนี้คือเป็นคุณป้ามากเดี๋ยวน้องเคลียร์เลยลูกแล้วก็ เอาเสร็จล้างหน้ามาเลย คือเห็นนะเป็นเจ้าแม่สะบัดแปรงนะแต่จริงๆคือจะเป็นคนที่ไม่เอาเครื่องสำอางไว้บนหน้านานเพราะว่า มันทำให้เราเป็นสิวถ้านะวันนี้เราใช้เป็นเซตนี้นะคะจาก Naturista สกินแคร์เซตนี้จะเน้นเรื่องของการลดสิวเพราะนั้นเราแต่งหน้าบ่อยแล้วก็พักผ่อนน้อยเนี่ยอาจจะมีการเกิดสิวขึ้นได้ก็ต้องใช้พวกสกินแคร์แบบกลุ่มที่ลดสิวนี่แหละเหมือนจะเหมาะอย่างแรกเราไปล้างหน้าก่อนนะคะอย่างแรกต้องถอดขนตาก่อนนะคะ ไม่ทิ้งนะเสียดายมากขนตาแต่ละคู่แพงมากที่นอกจากเก็บเลยลูก อีกหนึ่งของโปรดที่นั้นต้องมีเลยนะนอกจากชุดโง่ๆแล้วก็คือที่คาดผมถ้าใครเจอนะตอนที่แบบไม่ได้ถ่ายงานอ่ะจะเจอนะในสภาพนี้เว้ย อ่ะจริงนะ คนชอบคิดว่าแบบโอ้ย beauty blogger เขาต้องล้างหน้าแบบสวยๆป่ะที่แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยทำเฉพาะเวลาแบบจะขายของพอชีวิตจริงก็คือ แต่ว่าตัวโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้าที่จะมาใช้เนี่ยอาจจะต้องอ่อนโยนกับผิว เจลล้างหน้า 33 pH Balance 5.5 สูตรอ่อนโยนสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ออกแบบมาเพื่อปรับค่า balance บนผิวหน้าทำความสะอาดอย่างล้ำลึก สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ คนเป็นสิวเนี่ยจะได้ไม่สิวอักเสบมากกว่าเดิม ก็คือตัว TT เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยฆ่าเชื้อสิว แล้วก็ลดอัตราการเกิดสิว ตัว Naturista TT Facial Cleanser นะคะ หลังล้างหน้าเสร็จหน้าจะลื่นๆ คือเขาจะไม่ได้เอาความมันทั้งหมดออกไป เอาแค่ความมันส่วนเกิน แต่ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำอีก 3 ขั้นตอน เคล็ดลับผิวสวย อ่ะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากล้างหน้านะคะ ที่นัทจะทำประจำเลยนั่นคือการเช็ดโทนเนอร์ ผิวจะใสผิวจะสวยอะ่ะ มันต่างตรงที่การใส่ใจจริงๆนะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยกระชับรูขุมขนด้วย 3T Facial Toner ทำความสะอาดสิ่งตกค้างบนใบหน้าอย่างล้ำลึก ช่วยลดสิวกระชับรูขุมขน ออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ และยังสามารถทำความสะอาดสิ่งตกค้างบนใบหน้าอย่างล้ำลึก แต่ถ้าอยากจะแบบรูขุมขนเล็กมากๆนะ อันนี้นะก็มีเคล็ดลับแบบเล็กๆน้อยๆมาฝาก หลังล้างหน้านะจะเช็ดทั่วหน้าเฉยๆใช่ปะนะจะเอาโทนเนอร์ทำงี้ ชุ่มในสำลีให้มันแบบเปียกใช่ปะแล้วเราก็แปะไว้บริเวณรูขุมขน 10-15 นาที แล้วเอาสำลีที่ชุบโทนเนอร์ออกปุ๊บ ผิวตรงนั้นมันจะแบบรีดรูขุมขน มันจะกระชับรูขุมขนแบบมากๆ หอมมาก คือ Naturista เขาจะมีส่วนประกอบหลักๆจาก 3T ทั้งหมด นอกจากจะฆ่าเชื้อสิวแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ลดอัตราการเกิดสิวใหม่ และที่สำคัญลดการอักเสบของผิว เพราะผิวเราอ่ะบางทีที่มันเป็นสิวเพราะมันเกิดจากการอักเสบ ตัวนี้ก็ช่วยได้ บำรุง ระดับตัวแม่นะจะมาบำรุงตัวเดียวไม่ได้นะคะ ก็ต้อง 2 ขั้นตอน ก็จะมีทั้งน้ำตบแล้วก็ตัวเซรั่มด้วย ซึ่งมีส่วนประกอบหลักๆจาก 3T เพราะแบรนด์ Naturista เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีทั้งน้ำตบกับเซรั่มจะใช้อันไหนก่อน ให้ใช้ของที่มันเหลวกว่าก่อนนะคะ น้ำตบหรือว่า essence ของ Naturista นะคะ นอกจากจะมี TT แล้ว เขายังมีพิเทราด้วยค่ะ น้ำตบ Essence Lotion 3T ช่วยลดสิวผิวใสกระชับรูขุมขน นอกจากส่วนประกอบจาก 3T แล้วยังมีพิเทราด้วยที่ลดการหย่อนคล้อยของผิว และช่วย anti aging ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนอ่อนโยนกว่าที่เคย เคล็ดลับผิวสวยตัวสุดท้าย หยดเซรั่ม แต่ว่าถ้าแบรนด์อื่นนะคะที่มี TT เนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบใช้ได้เฉพาะวันที่เป็นสิวหรืออะไร แต่ว่าตัวเซรั่มของทาง Naturista นะคะ ออกแบบมาแล้วว่าให้สามารถใช้ได้ทุกวัน ผิวเราก็จะได้แบบคงความสวยคงความใสเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เรามีสิวอักเสบหรือไม่มีเนี่ย สามารถใช้เซรั่มนี้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ มีการรับรองจาก Eco Cert Organic นะคะว่ามีความปลอดภัยมากและมีความบริสุทธิ์สูง ไม่มีกลิ่นหืนด้วย 3T Essential Serum จาก Naturista ช่วยลดปัญหาสิวกระชับผิวให้เรียบเนียน และยังช่วยควบคุมความมันบนหน้า เซรั่มตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้เป็นประจำได้ทุกวัน ไม่จำเป็นว่าใช้ตอนเป็นสิวเท่านั้น ทั้งเซตนี้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์เลย ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ทาดา สดชื่นแล้วแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะคะ เวลาเสร็จงานอ่ะนะคือไม่แต่งหน้าเลย แล้วก็จะอยู่ในสภาพร่างแบบนี้แหละเอาจริงเหตุผลหลักๆเลยนะ ถ้าเราทิ้งเครื่องสำอางไว้นานเนี่ยหน้าเราก็จะยิ่งเป็นสิวนะก็จะรีบเอาเครื่องสำอางออกให้เร็วที่สุดเนาะ และอย่าลืมใช้สกินแคร์นะคะ ที่มีส่วนประกอบจาก 3T Oil เพราะเขาจะเป็นตัวช่วยในการควบคุมความมันฆ่าเชื้อสิว ป้องกันการเกิดสิวใหม่ และที่สำคัญกระชับรูขุมขนด้วย ถ้านะแนะนำวันนี้ก็ต้องเป็นนี่ Naturista เซตนี้เลยนะคะ 4 ขั้นตอน เจลล้างหน้า โทนเนอร์ น้ำตบก่อนแล้วค่อยตามด้วยเซรั่ม ทั้งเซตนี้นะคะ ราคาหลักร้อยทุกคนเข้าถึงได้เบาๆ ถ้าใครอยากใช้ตามนะเดี๋ยวนะจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มหิวแล้วนะคะ เพราะว่าพอเปลี่ยนชุดปุ๊บมันแบบใส่สบายมันจะกินเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูว่าหม่าม้าทำอะไรนะกินเย็นนี้กัน ทาดา เย่ขอบคุณค่ะมอม
ค่ะกินให้อร่อยลูก
จบด้วยข้าวฝีมือหม่าม้านะคะ หายเหนื่อยจากการทำงานทั้งหมดนั่นก็คือพามาดูนะว่าหลังเลิกงานอะชีวิตนะเป็นไงบ้างก็คือเป็นซิมเป็นป้าแบบนี้แหละ ใครอยากจะเห็นชีวิตมุมไหนอะไรไงอีกก็ลองพิมพ์บอกเข้ามาแล้วกันนะคะ แล้วก็ใกล้จะครบ2 ล้านซับแล้วอยากให้นะทำอะไรก็บอกเข้ามาด้วย วันนี้ขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนนะคะ